สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนสบายดีนะครับเนาะแล้วเขาแล้วน้ำไปเนาะครับเนาะ ผู้แล้วก็ที่ดีใจยี่ดอกผู้เอาขึ้นเล่าแล้วเนาะ อันผู้พอท่านเอาขึ้นเล่านี่ที่มีความเสี่ยงอยู่ ได้ยินข่าวว่าลักเขาลักน้ำกันนี่แหละพี่น้อง เนาะโอ้ก็เป็นตาสั่งเนาะคนเฮาก็ได้ เฮ็ดยากที่ตายยังมาหาลักกันของกันอยู่ผู้ลางคนตากเขาไว้หน้าบ้านก็ยังมีคนมาลักอยู่ว่าซั่นว่าโอ้เนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อดีอีกมื้อนึงบ่มีฝนบ่มีลมมีแต่แดดอย่างเดียวนะครับ ก็เลย ลงลายมือแบบเป็นชีวิตต่อสู้คุณแม่เลี้ยงลูกคนเดียว มาตั้งแต่ 20 กว่าปีแล้วเนาะเบิ่งครับว่ามันสิมีเส้นอะไรบ้างนะครับ ครับทีนี้ก็มาดูที่เส้นชีวิตเลยนะครับ ว่าเส้นชีวิตของคนที่สู้ชีวิตบักบั่นเลี้ยงลูก2คน มาตั้งแต่ออก จนโตที่ตัวคนเดียวนะครับ ว่ามีอะไรบ้างบนฝ่ามือนี้นะ นี่คือแนวของเส้นชีวิตนะครับ เส้นชีวิตก็มีลักษณะของความ เข้มแข็งคือเส้น เข้ม เส้นเข้มดี เส้นตัดอะไรก็มีบ้างเล็กน้อยนะวาสนา เป็นวาสนาขึ้นที่เส้นชีวิต อันนี้ชัดเจน พึ่งตนเองมาแต่ไหนแต่ไร ถูกกำหนดมาตั้งแต่เกิดแล้วนี่ ลงมาเกิดแล้วต้องพึ่งตัวเองนะเว้ยอย่างเงี้ยก็ต้องรับเอามา พึ่งตัวเองตอนนี้มันมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถ้านับแนวจาก เส้นวาสนาขึ้นไปก็ประมาณ 23 24 23 24 ช่วงเป็นสาวช่วงแต่งงาน อันนี้ก็คือช่วงหนึ่ง คนที่มีวาสนาพึ่งตนเองนะฮะเกิดบนที่เส้นชีวิตเนี่ย ถ้าเป็นคนที่สนใจการเล่าการเรียนก็เรียกว่าทำงานเลี้ยงตัวเอง ส่งตัวเองเรียนนะเนี่ยก็แนวของเส้นชีวิตอีกมือข้างหนึ่ง เส้นมันชัดเจนอยู่แต่เส้นชีวิตสั้นนะเส้นชีวิตสั้นอยู่ วิถีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงนานๆทีเปลี่ยนครั้งหนึ่ง นะครับเส้นชีวิตสั้นเหนื่อยในชีวิตเนี่ยเพราะเส้นวาสนาก็ติดใกล้เส้นชีวิต งานที่ทำก็เป็นงานใช้แรงอันนี้ก็เหมือนกันเป็นงานใช้แรง แต่ว่าลำบากนะลำบากแล้วอาภัพมาตั้งแต่เกิดก็ว่าได้คนนี้ ตรงไหนที่อาภัพดูที่นิ้วนะนิ้วก้อยผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ที่นิ้วก้อยสั้น หรือมีลักษณะหงิกงอก็แล้วแต่นะครับมันบ่งบอกถึงความอาภัพ อาภัพอวาสนาติดตัวมาตั้งแต่เกิดใครที่มีนิ้วก้อยที่สั้นมากก็ยิ่งมีความอาภัพมาก แล้วยิ่งมาหยิกมาหักงออย่างนี้นะมันหักเป็นงอลงอย่างนี้ก็ยิ่งชัดเจนอาภัพเรื่องอะไรอามาภัพเรื่องอะไรเนี่ยอาภัพก็ มาพับในเรื่องของ ขาดความอบอุ่นในวัยเด็ก ขาดพ่อหรือขาดแม่ บางคน พ่อหรือแม่อาจจะเสียชีวิตในช่วงวัยเด็กหรือก่อนวัยอันควร ตอนก่อนที่ตัวเองจะโตเป็นหนุ่มเป็นสาว โดยส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น ยิ่งสั้นมากมันก็แสดงออก ถึงความอาภัพมาก สำหรับคนที่มีนิ้วก้อยสั้น มือนี้ก็เจอเหมือนกัน แต่มือนี้ก็เจอเหมือนกันอาภัพในลักษณะที่ว่า พ่อแม่ยกให้คนอื่นเอาไปเลี้ยง ยกคนนี้ไปให้ญาติเลี้ยงเพราะมีลูกหลายคนเลยยกคนนี้เจ้าของมือนี้ ให้ญาติพี่น้องไปเลี้ยงอีกทีหนึ่ง ทันทีที่เห็นนิ้วก้อยนี่ก็รู้เลยว่าอาภัพ มีแน่ๆคนนี้ก็เลยถามดูแล้ว นะมันก็จริงตามนั้น จะขาดความอบอุ่น ถ้าคนใดคนหนึ่งไม่เสียชีวิตก็ต้องถูกยกให้ไปอยู่กับคนอื่น ข้อดีของคนนิ้วก้อยสั้นเป็นคนพูดตรง ตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อม ชัดเจนในคำพูดไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรกับใครเท่าไหร่ แต่ดูรู้เอาตัวไหนมาเป็นตัววัดว่ามันสั้นมันยาวนะ ก็คือวัดจากตัวนี้ก็คือวัดจากตัวนี้นะข้อแรกของนิ้วนางเนี่ยข้อแรกข้างบนของนิ้วนาง ถ้ามันไกลมันห่างมากอย่างนี้ถือว่าห่างหลายเซนเลยตัวนี้ เยอะห่างเยอะอยู่ตัวนี้นะถ้าเกิดว่ามันไม่ถือว่าสั้นก็คือมันต้องมาเข้าใกล้ตัวนี้ตัวที่ลูกศรฉีกไว้ให้เทียบให้ดูนะต้องอยู่ประมาณแถวนี้ก็ถือว่าไม่สั้น หรือพอดี นะครับความหมายมันก็จะมี ของมันต่างหากนะคนนิ้วก้อยสั้น นะคนนิ้วก้อยนี่ก้อยสั้นเนี่ย จะระมัดระวังตัวอยู่ในการคบคนนะ อันนี้คือความอาภัพที่เห็นชัดเจนนะครับตั้งแต่อ้อนแต่ออกตั้งแต่เกิดเลยละ ตัวที่มันเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่เป็นตั้งแต่เกิดนั่นนี่ในนิ้วเป็นตั้งแต่เกิดว่าอย่างนั้น ที่เห็นมาหลายๆคนนะก็มีแบบเดียวกันหมดนิ้วก้อยสั้นๆเนี่ยจะมีความอาภัพบางอย่างติดตัวมาทุกคนเลย แต่บางคนนิ้วก้อยสั้นเนี่ยพ่อแม่ มาอยู่ครบมาเสียตอน วัยโตเป็นสาวมีแต่งงานไปแล้วก็มีนั่นหมายความว่ามันมีปัจจัยอื่นเข้ามาเสริม คือเส้นวาสนาจะดีแต่นี่เส้นวาสนาเนี่ยเส้นวาสนาลำบากเนี่ย ไอ้ตัวนี้ก็เป็นมาตัว เส้นวาสนาลำบากเนี่ยมันเลยผลักดันให้ชีวิตลำบากตั้งแต่ เกิดมาเลยก็ว่าได้นะ อาภัพ บางคน ถ้าพ่อแม่ยังอยู่ มันจะมีความอาภัพในลักษณะการใช้ชีวิตจะเสียเปรียบญาติพี่น้องเสียเปรียบคนอื่นตลอด โดยเฉพาะญาติพี่น้องเนี่ยมันจะพึ่งใครไม่ได้เลยถูกเขาลุมกินโต๊ะก็ว่าได้นะ ถึงบอกว่ามันจะมีความอาภัพติดตัวมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับคนที่นิ้วก้อยสั้นนะ ตรงเส้นชีวิตทีนี้มาดูตรงเส้นชีวิตที่มันฉีกมานี่นะ อยู่ในตำแหน่งของเนินหลักฐานนะครับเนินหลักฐาน เนินหลักฐานนี่ก็เส้นอาจจะดูไม่ค่อย มันในมือนี่มันจะเป็นเส้นคดๆนะ เป็นเส้นคดๆสายๆมันเสียอยู่นะครับเส้นมันไม่สวยไม่ประสานกัน ไอ้ลักษณะแบบนี้ถ้ามองดูเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆว่ามันเป็นเกาะใหญ่ๆ ก็เปิดใหญ่ๆในมือนี้เส้นลักษณะแบบนี้นะ จะโค้งเข้ามาหากันอีกทีอย่างเงี้ย นะครับลักษณะของเส้นในเนินหลักฐานจะเป็นลักษณะแบบนี้ ในมืออีกข้างหนึ่ง มืออีกข้างนึงก็จะเป็นมา ไม่สวยนะเป็นลักษณะคนควายที่หล่นขึ้นมานี้ หมายความว่าคนนี้ ในลักษณะของเส้น หลักฐานที่ไม่สวยนี่ บ้านที่อยู่อาศัยก็จะเป็นบ้านเช่า นะจะเป็นบ้านเช่าอันนี้ก็อยู่บ้านเช่าเหมือนกัน จุดนี้ก็เป็นจุด อ่อนอีกตัวหนึ่ง คือเส้นมันไม่สวยถ้าเส้นหลักทรัพย์ที่สวยจะมีบ้าน แต่ในที่นี้ตัวนี้เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านี่แหละคือลักษณะของตัวบ้านถ้าคนมีเส้นหลักทรัพย์ที่สวยเนี่ยหมายถึงว่าจะมีบ้านเป็นของตัวเองซื้อบ้านสร้างบ้านเป็นของตัวเองแต่เนี้ยมันขาดไงมันขาดเนี่ยมันมีเส้นตัวนี้ฉีกมานี่เส้นจากเนินโรคนี่ออกมาเนี่ยคือการเช่าการผ่อนมันจะมีเรื่องว่า ให้เจ้าตัวรู้สึกกระวนกระวายใจเฮ้ยเดือนนี้จะหาเงินไหนมา จ่ายค่าเช่าบ้านเนี่ยมันเลยมีลักษณะร้อนใจเหวี่ยงออกมาจากจุดนี้ แล้วก็มีลักษณะขาดซ้อนๆกันนี่อันนี้ชัดเจนเลยนะ คือเช่า เนี่ยบ้านก็อยู่ก็คืออยู่บ้านเช่าเหมือนกันนะครับ เส้นสมองเป็นยังไงเส้นสมอง เส้นสมองทั้งมือซ้ายมือขวายาวลงเนินอ่อนโยน เป็นคนที่ไม่ใช่คนบุ่มบาม เป็นคนที่ค่อนข้างจะวิตกกังวลได้ง่ายด้วยซ้ำ เพราะเส้นสมองค่อนข้างจะลงยาวนะ จริงๆแล้วมันจะมีเส้นลงมาลึกกว่านี้อีกเนี่ย มันเห็นเป็นแนวเส้นเงาๆลงมาอีกตรงนี้เนี่ย ค่อนข้างจะมีความวิตกกังวลด้วยซ้ำ แล้วก็จะมีเส้นอุปสรรคตัด เส้นอุปสรรคตัด นี่ก็เป็นเส้นตัดนะครับ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ตัดออกมาจุดนี้จุดนี้ด้วยเนี่ย ก็ปัญหาเนี่ยนี่เส้นวาสนาขึ้นมาจุดนี้เส้นวาสนาพึ่งตนเอง เกิดที่เส้นชีวิตเนี่ย เส้นเล็กๆนะเส้นไม่ใหญ่นะครับก็เลยต้องการเอาใช้เส้นเล็กฉีดให้ดู โอ้ พอเหลือบมองมาดูที่เส้นชีวิตเนี่ยมันขาดนะ ต้นเส้นเนี่ยมันจะขาดมันจะแหว่งๆให้หายไปอยู่ส่วนหนึ่ง นั่นหมายความว่า อันนี้แหละคือจุดสำคัญ ถูกยกให้คนอื่นเอามาเลี้ยงตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กๆเนี่ยก็คือส่วนนี้นะครับ ส่วนเส้นสีเขียวตัวนี้มันหมายถึงว่าเส้นออกจากเนินโรคนั่นแหละ สิ่งที่ทำมันจะมีเรื่องให้หรือว่าวาสนาให้ร้อนใจนะครับเรื่องร้อนอกร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องภาระที่ต้องรับผิดชอบ เพราะมันมีเส้นวิ่งเต้นวิ่งเข้ามาหาตัวนี้หรือว่าวิ่งเต้นหาเงินในที่นี้นะ คือตัวเส้นวิ่งเต้นวิ่งเข้าหานี่นะ มันทำให้เจ้าของมือรู้สึกกระวนกระวาย ในเรื่องของรายได้การเงินมันก็เลยต้องวิ่งเต้นออกไปหางาน รับจ็อบรับอะไรเพิ่มเข้ามาอีกในตัวนี้นะครับที่มันมาตัดเส้นสมองเนี่ยมันให้ความทุกข์ มันให้ความกังวล พอดูจากเส้นตัวนี้สีฟ้าเนี่ยเป็นเส้นคุ้มกันที่ค่อนข้างจะห่างฉีกห่างออกจากเส้นชีวิต อันนี้นี่พึ่งใครไม่ได้พึ่งตนเองมาตลอด เลี้ยงลูกคนเดียว ลูกสองคน ผู้หญิงสองคน ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวนะ มาดูแนวของเส้นหัวใจนะครับทีนี้เส้นหัวใจนี่ ลงช่องหมดเปลืองเต็มๆเลย ทั้งสองมือเลยนะ มันหมดเปลืองเรื่องอะไรร้อนเรื่องอะไรตัวนี้ ก็รายจ่ายการเงินนั่นแหละ นะการที่เส้นมันวิ่งมาลง ในช่องหมดเปลืองนี่หัวใจตัวนี้นี่ ก็เลยค่อนข้างจะมีความทุกข์เรื่องรายจ่าย ปัญหาการเงินนะครับ อยู่เสมอ ครับดูที่เส้นหัวใจนะเหมือนกันข้างซ้ายข้างขวานะ ลงช่องหมดเปลืองเหมือนกัน หัวใจแบบนี้เรียกว่าหัวใจมีความทุกข์เรื่องรายจ่ายเรื่องการเงินอยู่เสมอนะครับ เส้นหัวใจลักษณะแบบนี้จะเป็นคนที่ทุ่มเทนะทุ่มเทกับสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองเชื่อมากนะ คนที่มีเส้นหัวใจแบบนี้ถ้ามีลูกก็จะรักลูกรักบริวารเยอะ ด้วยอารมณ์ แต่ก็จะมีเส้นวาสนาเล็กๆขึ้นมาในฝั่งนี้นะเนี่ยอยู่ในช่วงอายุปัจจุบันนี้ก็คือ50ขึ้นมา50 51 52 53 54 55ขึ้นมาเนี่ย ก็คือ มีช่องทางในการหารายได้ได้อยู่นะเพราะมันมีลักษณะของเส้นตัวนี้ขึ้นมา เพราะงานประจำก็มีคือว่าตัวนี้เป็นรับจ็อบออกมาอีกทีหนึ่งไปหาจ็อบเข้ามาเสริม นะในช่วงอายุปัจจุบันยึดขึ้นไป ปัจจุบันก็คือ53ยัง54นะครับ ทีนี้มาดูที่เส้นแนวเส้นอาทิตย์เข้านี่เลยเข้าถึง กลางนิ้ว ยาวลาก มีลักษณะ เส้นโค้ง มีลักษณะโค้งอ่อนช้อยนะครับ แต่เส้นหนึ่งเป็นลักษณะเส้นคดๆนะ ก็คือแนวของเส้นที่มันวิ่งขึ้นมาเนี่ย มันสายไปสายมาเหมือนงูลอยน้ำเล็กๆสั้นๆเนี่ยอย่างนี้ มันทำให้เจ้าของมือนี่งานที่ทำเนี่ย เป็นงานที่ต้องออกแรง เป็นงานที่ไม่ได้มี ไม่ได้มียศมีตำแหน่งนะ แล้วก็มีเส้นวิ่งเข้ามาค้ำในส่วนเส้นอาทิตย์ตัวที่วิ่งเข้ามาค้ำเนี่ยหมายถึงว่า เจ้าของมือ บวกกับความที่มันเป็นลักษณะมีความอ่อนโยนงานที่ทำนะสิ่งที่รับผิดชอบ มันลำบากมันเหนื่อยก็ใช่ มันต้องใส่ใจงานที่ต้องใส่ใจในลักษณะของการทำงาน เก็บรายละเอียดในงานให้ดีให้มันสะอาดให้มันเรียบร้อย ตัวที่ค้ำก็คือบริเวณ จุดวิ่งเข้ามาค้ำไม่ได้มีใครช่วย ช่วยมาก็คือเป็นช่วยนักศึกษาให้โอกาส ไม่มาใครมาค้ำเพราะผัวก็ทิ้งไปตั้งแต่อายุ ลูกยังตัวเล็กๆนะ เป็นคนให้โอกาสให้การทำงานในคำลักษณะช่วยให้ที่ทำงานมีที่ทำการทำงาน เรื่องส่วนตัวมันก็คือพยายามที่จะควบคุมบริหารการเงินนั่นแหละไอ้ตัวที่มันเป็นลักษณะสามเหลี่ยม บนดวงอาทิตย์เส้น มือซ้ายนี่ก็มีเหมือนกัน นะครับเนี่ยมีลักษณะของเส้นตัวนี้ จุดที่มันลงในช่องเสียหายเนี่ย มันก็คือรายจ่ายประจำ รายจ่ายประจำตัวนี้ก็คือค่าเช่าห้องเช่าบ้าน รายจ่ายประจำก็คือค่าเช่าบ้านนะครับจุด ที่มันลงในช่องเสียหายตัวนี้นะ มันเป็นเส้นคดวิ่งเข้าหาตัวนี้ อีกทีหนึ่ง มือขวาก็มีเหมือนกัน ทีนี้มีเป็นเส้นวาสนาขึ้นสั้นๆใหม่ๆเนี่ยก็คืองานรับจ็อบรับงานอื่นๆย่อยๆเข้ามาอีกเพราะงานประจำเนี่ยงานที่ก็บอกที่ว่าเส้นมันบอกว่างานใช้แรง ก็เป็นแม่บ้านนะเป็นแม่บ้านทำความสะอาด ก็งานใช้แรงตัวนี้ก็เป็นตัวเสริม มีคนมาไหว้วานไปทำที่นั่นที่นี่อีกเนี่ยในอายุปัจจุบัน53 54ขึ้นมา มันก็เลยยังยาว มีเงินยาวไปถึง55 56เป็นรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะครับ สำหรับมือนี้ เนี่ยในช่วงต้นของชีวิตก็เส้นชีวิตขาด นะครับเปลี่ยนแปลงแต่เด็กเลยคนนี้ จุดนี้ก็มีเส้นวาสนานะครับเกิดบนเส้นสมองฉีกขึ้นมา อยู่ใต้อาณาเขตของเนินเสา นะพอดูภาพเอียงๆนี่มัน น่าจะใช่เพราะ ตัวนี้เรียกว่าเป็นงานเงินงานที่ได้มาจากตำแหน่งหน้าที่งานประจำ ที่ตัวเองมี นะไอ้ที่มันขึ้นบนเส้นสมอง แต่อุปสรรคก็เยอะนี่ก็เป็นเส้นอุปสรรคตัดในช่วงอายุ ในช่วง29 30นะครับก็คือในเส้นนี้ นี่ก็อีกเส้นหนึ่งก็ตัด อุปสรรคนี่ก็มีเยอะมาอยู่นะในช่วงถ้านับจากเส้นลักษณะขึ้นมาก็26 27นะครับ ถ้านับจากเส้นวาสนาขึ้นมาก็28 29ก็คือจุดเดียวกันกับจุดนี้ นี่ก็เส้นคุ้มกันเบี่ยงออกห่างจากเส้นชีวิต ก็ต้องพึ่งตนเองอีกเหมือนเดิมนะอันนี้เป็นเส้นคู่ตัวนี้ จะมีเส้นเป็นเส้นคู่วิ่ง นี่เป็นเส้นคู่นะครับตัวนี้ นี่ก็เป็นแนวเส้นสมองนะครับเป็นแนวเส้นสมองฉีกลงมานี่อีกทีหนึ่ง ก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ มีความวิตกกังวลเรื่องฐานะการเงินเยอะนะการที่มีเส้นสมอง ลากลงยาวเหลือเกิน จุดที่มันตัดขึ้นมาเนี่ยเป็นความทุกข์เรื่องฐานะการเงิน จุดนี้มีเส้นหัวใจฉีกออกมาแล้วก็มีเส้นตัดอย่างนี้หัวใจโศกเศร้าทีนี้ มีเรื่องเศร้าๆนะหัวใจโศกเศร้าได้รับความเศร้า เศร้าเรื่องอะไรมันก็วิ่งไปหาตรงที่มันเป็นรายจ่ายนั่นแหละจุดที่พาทำให้เศร้าให้คิดเยอะคิดมากนะครับ อันนี้ก็มีเป็นเส้นสมองอีกนะครับตัวนี้ก็มีเส้นสมอง นี่ตัวนี้ก็ลากลงมานี่อีกทีหนึ่ง ยาวลงนี่เลย เส้นเดินทางมีลักษณะคดๆเส้นไม่สวยนะเป็นลักษณะแนวเส้นคดๆสายๆอันนี้ก็ไม่ค่อยดีอีกการเดินทางตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับต่างประเทศเลยสักนิด นะไม่ได้เกี่ยวกับต่างประเทศ เกี่ยวกับในประเทศนี่แหละ จุดนี้มีเส้นเล็กๆตัดจุดนี้มีเส้นเล็กๆตัดก็ปัญหารายจ่ายการเงินอยู่ในช่วงน่าจะ มีเรื่องให้จ่ายเสียเงินอยู่53 54ในช่วงนี้ มันออกมาจากเส้นหัวใจตัดแสดงว่าสิ่งที่เป็นรายจ่ายน่าจะเกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับคนที่ตัวเองรัก เรียกว่ามีรายจ่ายเสียเงินเพราะคนที่ตัวเอง รัก ทำให้เสียเงินเพราะลูกป่วยเข้าโรงพยาบาลอะไรแบบนี้นะครับก็คือในจุดนี้ เส้นบุตรสวยนะเส้นบุตรสองคนเส้นบุตรสาว ชัดเจนนะครับเส้นบุตร ดูแล้วลูกก็จะพึ่งพาได้ในอนาคตด้วยเหมือนกัน อันนี้เป็นเส้นนานๆทีเดินทางไกลทีหนึ่งอาจจะไป ทำงานไปที่นั่นที่นี่ไปรับงานที่นั่นที่นี่อย่างนี้ก็ได้นะก็อย่างนี้ หรือไม่ก็ เดินทางไปทำบุญไปเที่ยวไปอย่างนี้นะอย่างนี้ นานๆได้เดินทางไกลทีหนึ่ง นี่เส้นวิ่งเต้นเข้าหาเส้นตัวนี้วิ่งเต้นนะ อย่างตัวนี้เป็นลักษณะเส้นวิ่งเต้นอย่างที่ได้ไล่ให้ฟังไปแล้วในจุดนี้ ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมือ ที่ค่อนข้างจะลำบากสู้ชีวิตมีความอาภัพติดตัวมา ตั้งแต่อ้อนแต่ออกตั้งแต่เด็กเลยแหละก็ว่าได้นะครับ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ก็อย่างนี้แหละครับชีวิตคนเราเกิดมาแล้วมันไม่มีใครสมบูรณ์แบบ 100% ได้อย่างก็ต้องเสียอย่างนะ เกิดมาใช้เวรเกิดมาใช้กรรมเกิดมาสร้างบุญเกิดมาสร้างกรรมเกิดมาสร้างบารมีมันก็อยู่ในตัวตนคนเดียวกันนั่นแหละ นะครับอย่าลืมว่าปัจจุบันจะเป็นตัวกำหนดอนาคต และมันก็จะเวียนมาเป็นอดีตจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่ปัจจุบันด้วยนะครับถ้าเราทำปัจจุบันของเราให้ดีนะทำดี ในสิ่งที่มันถูกต้อง มันก็ย่อมจะหวนกลับมาเป็นอดีตที่ดีเกื้อหนุนเราในภายภาคหน้าด้วยเช่นกันนะครับ สวัสดีและขอบคุณครับ